สวัสดีครับพี่ๆสวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะครับ ขอบคุณพี่ๆที่โทรไปซื้อหลวงพ่อไป วัดกำแพงจอบสี นะครับ ขอบคุณมากๆเลย ตอนนี้ผมจัดส่งไปให้แล้วนะครับ ของน่าจะถึงวันนี้ครับพี่ๆของน่าจะถึงวันนี้ครับ คนจริงเขาไม่พูดเยอะครับ คุยสองสามคำเขาโอนตังส่งเลยครับ โอเคครับผม วันนี้ผมมา เหรียญมหาสิทธิโชคหลวงปู่หงนะครับ ปี56เป็นเหรียญหลวงปู่นั่งนับเงินนะครับ รุ่นนี้ผมยังมีแบ่งบูชาอยู่นะครับ รุ่นนี้ผมยังมีแบ่งบูชาอยู่นะครับ เหรียญละเบาๆอยู่นะครับ เหรียญละเบาๆอยู่หลักร้อยอยู่นะครับ หลักร้อยต้นๆถึงหลักร้อยกลางๆอยู่นะครับ อยู่ที่สภาพความสวย ใครยังไม่มีให้รีบเก็บเลยนะครับ ติดต่อ ID Line MWE 141991นะครับ ID Line MWE 141991นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่หงษ์รุ่นมหาสิทธิโชค เป็นเหรียญที่หลวงปู่นั่งนับเงินนะครับ เป็นเหรียญที่หลวงปู่นั่งนับเงินนะครับ นี่ สวยนะครับ สวย ขอบตรงขอบตัด ขอบเดียวกันกับองค์ที่ต่อโค้ดนะครับ มีพี่ๆก็ทำลงให้ชมไปหลายคนแล้ว นี่ตัวเดียวกันครับ สร้าง 30,000 องค์นะครับ รวมทั้งที่ต่อโค้ดด้วย นี่ ใครสนใจติดต่อโทร 0843243368 ID Line MWE 141991นะครับ MWE 141991นะครับ เป็นเหรียญมหาสิทธิโชคปี 56 ยังบูชาได้นะครับ ตอนนี้ยังบูชาได้นะครับ ยังไม่แพง อย่ารอให้แพงแล้ววิ่งหาครับ ผมอาจจะไม่มีแบ่งปันพี่ๆในเพจนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่ๆที่ทักไป เช่าวัตถุมงคล แล้วก็พี่ที่อย่าโทรไปเล่นนะครับ อย่าโทรไปกวนนะครับ ถ้ายังไม่พร้อมอย่าเพิ่งโทรไปกวนสอบถามได้ แต่อย่าเพิ่งโทรไป รับก็พร้อมเลยครับ รับอย่าดองนานครับ มีอยู่หลายคนครับที่ อยากจะได้แต่ยังไม่โอนตังมาสักทีนะครับ ผม เอามาแบ่งปันเบาๆแล้วพี่ๆจัดเลยนะครับ อย่ารอนะครับ หลวงปู่หงส์พรหมปัญโยปี56เหรียญมหาสิทธิโชคนะครับ ผมมีอยู่หลายองค์อยู่ใครอยากได้รีบๆเลยนะครับ ใกล้จะหมดแล้ว โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับพี่ๆ